สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามา สวนพี่เคนะคะท่านผู้ชมสวนพี่เค ลูกไม้สวยๆทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้หน้าชมพูนะคะ ลูกไม้หน้าชมพูนะคะป้าแมวเน้นย้ำนะ มีอยู่กระถางละหนึ่งต้นนะคะ ลูกไม้หน้าชมพูนะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพามาดูสวนพี่เคนะคะ สวยๆทุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยทุกต้นนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม เป็นลูกไม้หน้าชมพูนะคะ อ่านี่เป็นเบอร์ติดต่อของพี่เคนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ ทั้งสองเบอร์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเบอร์พี่เคนะคะ add ไลน์หรือโทรมาคุยต่อรองกันได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ วันนี้พี่เคปล่อยโปรนะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ามาด้านนี้เป็นไม้มีชื่อพี่เคปล่อยกระถางละห้าสิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
ห้าสิบบาททั้งหมดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวมีชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวป้าแมวแนะนำให้นะคะ ที่ป้าแมวรู้จักนะ
ครับ
มีหงสุวรรณห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะมีนางไหมห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ฮงเฮา
มีอันนี้มัสสุหลีมัสสุหลีเขาจะคล้ายกับกวนอูนะคะท่านผู้ชมค่ะจะคล้ายกับกวนอูนะเป็นมัสสุหลีนะคะห้าสิบบาทอ่ะไก่ทองประเสริฐวันนี้เขาโปรให้นะคะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะไก่ทองประเสริฐนะคะห้าสิบบาทจ้ะ ให้ป้าแมวอ่านไล่ชื่อไปเลยเนาะป้าแมวอนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะคะ
มีหงสุวรรณมีไก่ทอง
แล้วก็นี่อะไร
ดวงอำพรอันนั้น
ไก่ทองประเสริฐ
อันนี้เป็นดวงอัมพรนะคะท่านผู้ชมค่ะดวงอัมพรนะคะห้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะห้าสิบบาทแล้วก็
หงเงิน
มีปีกกินนารีห้าสิบบาทท่านผู้ชม ปีกกินนารีแล้วยังมีรองเท้านารีอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เดี๋ยวป้าแมวพามาดูด้านนี้เลย
หงเหิน
อืมรองเท้านารีจะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะใหญ่กว่าปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีจะเรียวแหลมใช่ไหม
นี่ก็จะมีเส้นอันนี้
อืม ใช่อ่า นี่นะคะ ปีกกินนารีก็ห้ารองเท้านารีก็ห้าสิบบาทเนาะจ้ะห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นมิ่งมหามงคลนะคะห้าสิบบาทท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมดูสิคะ ในนี้มีห้าสิบบาทหงเหินก็ห้าสิบบาทโอ้โหอะไรจะขนาดนี้
พระไวย
ไหนเอ่ยพระไวย
นี่ครับพี่พระไวยนี่ครับ
นี่นะคะพระไวยใช่ไหมห้าสิบบาทนี่ก็พระไวยห้า
พระไวยครับผมห้าสิบบาท
เทพนม
สิบบาท
ครับ
อันนี้เทพนม
เทพนม
อุ้ยเป็นไม้มีชื่อห้าสิบบาท
สวยครับ ครับเทพนม
แต่ว่าเขายังเริ่มมีใบเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะมีใบเดียวนะ
ครับ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ลูกไม้สวยมาก
นี่ลูกไม้สวยหน้าสวยเลยห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะ
ใบกลม
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ไล่มาให้ประมาณขนาดนี้เนอะ
ไก่ ไก่ทองประเสริฐ
ไก่ทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชมป้าแมวบอกแล้วนะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ราคาห้าสิบบาทนะ สวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะอุ้ยลูกไม้อะไรน่ะใบนั้นน่ะ
อันนี้ม่านนางพิมพ์
เหรออุ้ย
เอ้ยม่านชมพู
ม่านชมพูนะคะท่านผู้ชมค่ะม่านชมพูนะคะ ใบเดียวนะกำลังเกิดหลอดมานะคะห้าสิบบาท อันนี้อะไรหนู รองเท้านาลี
อันนี้รองเท้านาลี
จ้ะรองเท้านาลีนะคะท่านผู้ชมค่ะห้าสิบบาทเนาะ
ใช่
ท่านผู้ชมค่ะมีมัคควานด้วยนะคะมัคควานห้าสิบบาท
ครับ
อันนี้ลูกไม้ใบกลม
อ่านี่ สีบุปผาใช่ไหม
ใจนางสีบุพา
นางสีบุปผานะคะ มีกระถางเดียวนะท่านผู้ชมเขาโตไปจะสวยมากนะคะห้าสิบบาท อะไรเนี่ยหนู
อันนี้ลูกไม้ อันนี้ก้านกล้วย
อันนี้ลูกไม้ก้านกล้วยนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นตัวก้านกล้วยเลยใช่ไหมใบกลมสวยเลยให้ห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้หน้านี้ก็ห้าสิบบาทนะจ๊ะนี่เปิดเปิดโปรเปิดตู้ใหม่นะคะเปิดตู้ใหม่เลยเนาะวันนี้เนาะ
สวย
อุ้ยอันนี้ก็สวยมากท่านผู้ชมนะคะนี่จุดติดตู้เลยนะห้าสิบบาทจ้ะ ท่านผู้ชมค่ะ add ไลน์ได้เลยนะคะทั้งสองเบอร์นะ
อันนี้ปีกกินนารีนะเนี่ยของแท้
อันนี้เป็นปีกกินนารีนะคะนี่ค่ะปีกกินนารีนะคะ
อืม
ปีกกินนารีกับรองเท้านารีจะผิดกันนะท่านผู้ชมนี่นะคะต่างกันนะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ต่างกันต่างกัน
เอาวางไว้เดี๋ยวป้าแมวก็ทำหกอีก เป็นมัคควานนะคะไซส์นี้นะห้าสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่อันนั้นอะไรที่มือหนูจับ
เนี่ย
นู้น
เนี่ย
อืมเนี่ย จ้ะ
อันนี้ผ้าไว
อืม นี่เป็นผ้าไวท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะผ้าไวห้าสิบบาททั้งสองใบนู้นนะเนี่ย
อันนี้ อันนี้จะเป็นสาวเชียงใหม่
สาวเชียงใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะห้าสิบบาทนะคะสวยนะ
สวย สวยสวยมาก
เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอลด้านนู้นอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้อะไรสุรเสียงหรืออะไร
อันไหน อันนี้กวนอู
อืม ไม่สองใบ
ดาวเพียงดิน
ดาวเพียงดินก็ห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมมีสองกระถางนะคะ สีชมพูนี่ละหนู
อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้ห้าสิบบาทลูกไม้อันนี้มันเหมือนไอ้นั่นเนาะสวยพี่ว่าตัวนี้สวยมาก
และอันนี้ฤาษีโคบุตร
ไหนไหนฤาษีโคบุตรมาสิ
อืม
เออเท่าไหร่ห้าสิบบาทไปเลยเนาะวันนี้ปล่อยโปรนะคะฤาษีโคบุตรนะคะมีกระถางเดียวเนาะ ท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็นกุมภกันนะคะกุมภกันไซส์คู่นะคะท่านท่านผู้ชมนี่นะคะกุมภกันนะคะไซส์คู่นี้เจ้าของขออยู่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
เวลาเวลาเราเทสเสียงนี่
เดี๋ยวป้าแมวค่อยๆอ่านชื่อไปเรื่อยๆนะคะ
ใครมีงานว่า
อันนี้ฮองเฮาท่านผู้ชมค่ะฮองเฮาไซส์โตแล้วนะคะฮองเฮานะคะหายากมากนะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ป้าแมวก็จะลืมชื่อเรื่อยเลย ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นสุรเสนกัดสีแล้วนะคะสุรเสนกัดสีแล้วเจ้าของขออยู่ที่ เอาไปสองร้อยบาทท่านผู้ชม ป้าแมวว่าแพงไปเนาะเอาร้อยห้าสิบบาทได้ไหม
ได้ครับ
นี่นะคะร้อยห้าสิบบาทป้าแมวขอให้นะคะ
ถ้าป้าแมวขอให้เนี่ย
มีสองต้นเนาะร้อยห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะค่ะแล้วเป็นไก่ตัวงามฟอร์มกอท่านผู้ชมค่ะไก่ตัวงามฟอร์มกอนะคะ ในกระถางนี้ น่าจะมี สามต้นนะคะท่านผู้ชมสามต้นนะคะ สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่ตัวงามนะคะสามต้นหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นดาบฟ้าฟื้นนะคะ ดาบฟ้าฟื้นฟอร์มกอท่านผู้ชมค่ะดาบฟ้าฟื้นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอเลย ให้ไปอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะท่านท่านผู้ชมค่ะฟอร์มกอมีสองไซส์นะคะร้อยห้าสิบบาทอันนี้มีสองต้นนะคะท่านผู้ชมเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะฟอร์มกอ ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาสวยมากเลยนะคะนี่ฮองเฮานะ อันนี้เป็นบอนกาบค่ะท่านผู้ชมบอนกาบแบบนี้เอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะบอนกาบสีแดงนะคะเป็นบอนกาบของฮองเฮานะคะท่านผู้ชมแต่เขาผสมกับเทพอัปสราเลย ได้สีฮองเฮาไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนกาบนะคะ นะต่อมาเป็นเทพอักษราลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมมีสองกระถางนะ นี่นะคะเทพอักษราลุ้นป้ายเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะ ตัวนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อน ไตรภพค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นไตรภพเป็นบอนเก่าแล้วเนาะไตรภพกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้อะไรเอ่ย
ตราแม่จัน
อ่ะ แต่ละแม่จันทาก็ไปเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหนุมานอมพระพานี่นะคะ ต้นต้นนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้านะท่านผู้ชมค่ะหนุมานเข้าเฝ้ามีกระถางเดียวนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมเป็นหนุมานนะคะเข้าเฝ้ากับ อมพระพาค่ะหนึ่งร้อยบาท เพชรพันล้านเอาไปห้าสิบบาทจ้ะอุ้ยท่านผู้ชมนี่บอนกาบดูสิ ลูกเต็มเลย
สวยมาก
สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาย dark สายด่างนะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอเนาะ
เฮ้ย คุ้มมากเลยเนี่ย
ฟอร์มกอสุดคุ้มเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทอันนี้เป็นม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวสวยค่ะกัดสีต้นใหญ่แล้วเจ้าของให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะอันนี้เป็นบอนโบราณอ่ะ จะเหมือนกวนอูก็ไม่เหมือนเงากวนอูก็ไม่ใช่เนาะอันนี้มันบอนบอนโบราณเลยเนี้ย
ไม่เหมือนไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ บอลเก่า
ครับ
เป็นบอนเก่าเจ้าของขออยู่ที่สองร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นบอนเก่าเป็นบอนโบราณมีชื่อไหมเนาะชื่ออะไรอ่ะ
มีชื่อป่ะ
อะไรกุศลนะ
อะไรอ่ะบอล โบราณ
บอลบอล
จำไม่ได้เนาะอ่ะจำชื่อไม่ได้นะท่านผู้ชมค่ะจำชื่อไม่ได้นะ
เขาเขียนชื่อบอลโบราณ
นี่อะไรสีละต้น
ลายมืออ่านไม่รู้
ไก่ทองประเสริฐท่านผู้ชมไก่ทองประเสริฐมีสองใบหนึ่งหลอดนะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะไซส์ใหญ่นะ
สวย ไหน
สองใบหนึ่งหลอด
ค่ะ
นี่คืออะไร
ต่อมาเป็น
หลอดเราต้องบอกด้วยนะอ๋อ
ราชพฤกษ์นะคะท่านผู้ชมค่ะราชพฤกษ์
เราต้องบอกหลอดด้วย
อืม
กระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทสวยมากราชพฤกษ์มีกระถางเดียวนะคะ
ถ้าหลอดใหม่มันเป็นไม้ป้ายก็ต้องบอกด้วยว่าหลอดใหม่ออกป้ายแล้วอะไร
อืม
นี่ท่านผู้ชมค่ะเป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาฟอร์มกอ ฟอร์มกอน่าจะมีสามต้นนะสามต้นเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะฮองเฮาฟอร์มกอเนาะ ด้านนี้เป็นบอนกาบสวยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะบอนกาบโอ้โหใสบึกๆแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่ฮองเฮาอ่ะเนี่ย
ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นบอนกาบสวยๆทุกกระถางค่ะหนึ่งร้อยบาทโอ้โหนี่เหมือนจะติดด่างแล้วด้วย นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
บอลน้ำคู
วังน้ำคูเนาะเอาหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนสวยด้วยชื่อวังน้ำคูนะคะ อับสรสวรรค์ขายเท่าไหร่จ๊ะพี่เค
ไหนครับ สามร้อยครับ
โอ้ยสวยๆเลยท่านผู้ชม
ครับ
สามร้อยบาททุกกระถางนี่นะคะป้าแมวจิ้มให้ดูนะ
สามร้อยบาทครับอักษรสวรรค์
ป้ายสวยๆเลย ทศกัณฐ์ล่ะ
ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยครับผม
จ้ะหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะคะเจ้าของนะ
ครับ ครับ
อันนี้ เหลือง
อ่ากระด่างเกยชัยครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยครับ
อือหือถูกกว่าป้าแมวอีกเนาะท่านผู้ชมค่ะถูกกว่าป้าแมวอีกรีบมานะคะรีบมาเอฟนะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ยอันนี้ชื่ออะไร ผม
ผมผมผมพิมานครับ
ผมพิมาน จะขายเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่ดี
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบอ่ะ
อ่ะถ้าป้าแมวเนาะ
อ่ะป้าแมวป้าแมวป้าแมวว่าไงเอาว่ากลางว่าตามนั้นครับ
ท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดป้าแมวพาขายห้าสิบเจ้าของห้าสิบตามป้าแมวแน่นอนอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสองร้อยห้าสิบนะคุยเล่นนะจ้ะพรหมพิมานป้ายสวยๆสองร้อยห้าสิบนะคะอับสรสวรรค์สามร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นบอนสีของบ้านพี่เอพี่เอพี่เคนะขอเบอร์โทรอีกอีกรอบหนึ่งจ้ะ
พี่เคครับ เบอร์โทรมาเบอร์โทรไหนไหนไหน
สุดท้าย นี่นะคะบอนสวยๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะสวยๆทุกกระถางเลยนะคะวันนี้มาเปิดตู้ ป้าแมวก็ไม่รู้ว่ามีบอนสีอยู่ในป่าเราอีกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวพามาดูนะนี่นะคะ
มีสวนมะนาวครับ
นี่ มีสวนมะนาวด้วยนะนี่นะคะเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชมค่ะเบอร์โทรพี่เคนะคะโทรเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวก็จัดทำคลิปสั้นๆให้ผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวฝาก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 ช่องให้ผมด้วยพี่
ช่องอะไรจ๊ะ
พี่เคบอลสีเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำช่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำพรุ่งนี้
อ๋อยังไม่ กำลังจะทำ YouTube นะคะท่านผู้ชมค่ะมี
ครับครับ ใช่ครับ
พี่เคบอนสีนะคะท่านผู้ชมค่ะได้ทั้งสองเบอร์นี้เลยเนาะ
บอลสีครับ ได้ทั้งสองเบอร์เลยครับ
ค่ะกำลังจะทำท่านผู้ชมก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะกำลังจะเริ่มพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะกับป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่เคนะคะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ